น้ำนี่ไม่ใช่นะ
เริ่ม
สวัสดีค่ะ ชาว Secret Team ค่ะ ตอนนี้พวกเรานะคะมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์กำลังมุ่งหน้าไปสู่ที่อุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็เมื่อกี้มีแฟนเพจหรือแฟนคลับนะคะกระซิบมาว่าวันนี้ไม่มีเจ้าแม่โซเชียลนะคะ ลง YouTube ให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นามิขับรถอยู่นะคะ ก็เลยลงไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็
สอง
กับข้าวอร่อยมากนะคะ อยากจะให้พวกเรา เอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยตอนนี้ขับรถก็แต่ละคนก็
กะเพราไก่ด้วยนะ
อัพเรากลับมาจากเวียดนามว่าโซซัสโซเซนะคะน้องมิต้องรับผิดชอบในส่วนของการเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ดูตอนนี้กับข้าวหมดเกลี้ยงเลยนะคะเฮียหนุ่ยกำลังเช็คบิลอยู่นะคะ
นะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราให้คุยกับพี่พิมพ์ก่อนแล้วกันเนาะพี่พิมพ์เป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้นะคะ
โอ้โห
อ่า
ตอนนี้อยากจะบอกว่าอิ่มมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าคิดถึงอาหารไทยมากๆเลย ที่เวียดนามกับข้าวจืดมากค่ะ
วันนี้เราทานเราทานอะไรบ้างนะคะ
กับ เอ่ออะไรนะคะ
นี่เลย
โอ้โห
เมนู
สวยงามทีเดียวค่ะ
คือก็คือตอนนี้คือจะบอกว่าเราหิวกันจัดตามสภาพนี้เลยนะคะ ตามนั้นเลยเดี๋ยวพี่หนุ่ยนะคะ พี่หนุ่ยเป็นไงบ้างนี่เจ้าพ่อฮ่องกง
กับข้าวอร่อยมาก ผมบอกเลยนะ มีความสุขมาก
อิ่มอิ่มจังตังอยู่ครบยังพวกเรา
อ่า มีความสุขมากกับการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานนะครับ เดินทางการเดินทางไปทำงานก็เหมือนเราไปช่วยเหลือคนนะครับ แล้วก็ ทำให้หลาย ๆ คนสุขภาพดีขึ้น ประทับใจมากนะครับ
ใช่ไหม
เหนื่อยนะครับ แต่ว่าเหนื่อยแล้วมีความสุข นะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในทีมทีมที่เห็นกันใน YouTube ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยอ่ะ น่ารักเพราะวันนี้เราอยู่กันแบบพี่น้องด้วย แล้วก็เพิ่งจะกลับมาจากเวียดนามนะครับ เมื่อคืนนี้เอง ตื่นมาก็เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะไป เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปเที่ยวที่ยุโรปต่อ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวจะมาฝากแล้วก็เดี๋ยวจะเอ่อเอาของดีๆมาฝากทีมงานแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าสนใจที่จะร่วมทีมกับเราครับ
ไอ้ยะ
The Secret เชิญได้เลยนะครับ อยู่กันแบบพี่น้องมีความสุขสนุกสนานแน่นอนนะครับ
จ้า พี่พิมพ์ค่ะ
สุดยอด The Secret Team ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ค่ะ แล้วก็พบกับพวกเรานะคะ
ค่ะ
พบกับพวกเราเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ฝันดี เอ้ายังเนอะเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บๆ